สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้นะคะแอดเบญจานะคะ จะให้ดูนะคะ อักษรนะคะ ตัวอักษรหลังธนบัตรใบละ ยี่สิบบาทนะคะ เป็นหนังสือตัวเล็กๆอยู่บริเวณนี้ค่ะ คาดว่าเพื่อนๆคงจะไม่ทันสังเกตนะคะ หรือไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้อยากให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ ว่าตัวหนังสือเล็กๆตรงนี้ที่เรามองไม่เห็นเลย มองแทบไม่เห็นเลยอะค่ะ เขามีข้อความบอกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวแอดเบญจาจะขยายให้ดูนะคะ ตัวหนังสือเล็กๆที่ว่านี้นะคะ เขาระบุว่า โทษฐานปลอมแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปี และปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาท อ่า ในข้อความตรงนี้นะคะ ก็คาดว่าข้อความตรงนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ที่ไม่เคยสังเกตเลยนะคะ ได้ทราบและรู้ว่าข้อความนี้คืออะไรนะคะ หวังว่าข้อความเล็กๆน้อยๆนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ